ผมจะโดนถามตลอดเลยว่าเล่น Latin ส่งยังไงครับ บอกง่ายๆเลยว่าเวลาคุณเล่น Latin คุณนึกถึงคนที่เล่น percussion พวกที่เล่น separate พวกที่เล่นเครื่องเคาะเครื่องอะไรเงี้ยเอาอันนั้นน่ะ เข้ามาส่ง สมมติว่าคุณเล่น Latin อยู่แล้วคุณเอา ลูกอื่นมาส่งสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่เข้ากันอ่ะ ถูกป่ะถ้าเกิดเราเล่นสมมติว่าเราเล่น Latin แล้วถุงตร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 งเรานึกถึงคนที่เล่น percussion ดิ percussion มันจะเล่นไง มันจะเป็นลูกพวกที่เป็นสามพยางค์เป็น triplet อะไรซะส่วนใหญ่ อันพวกนั้นเข้ามาส่งเป็นโน้ตเข้าไปสองชั้นได้ แต่บางคนก็ คือ create ไม่ได้อะ สำคัญเลยคือพวกเราอะต้อง create ในการส่งให้ได้ด้วย อันไหนที่มันเราฟังเพลงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะ แกะก่อน แกะมันก่อนแล้วลองเอามันมาใช้ดูมันอาจพอ เราซ้อมมันจนดีอะเราไปเล่นเพลงนี้ เราเอาไปเล่นกับเพลงนี้ มันอาจจะเหี้ยก็ได้ <laughs> มันอาจจะไม่เข้ากัน คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการลองผิดลองถูกทั้งสองอย่างคือพอไปเล่นกับเพลงเพลงนี้ซ้อมมาดีมากเลยแบบเอ๊ะทำไมมันไม่เข้ากันวะนั่นแสดงว่ามันไม่เหมาะกับดนตรีประเภทนั้นละ มันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการฟังต้องฟังลูกดีเยอะๆฟังเยอะๆแกะเยอะๆเล่นบ่อยๆทำสำเนียงให้มันได้เดี๋ยวมันก็จะเจอว่าอ๋อลูกส่งแบบนี้กับดนตรีประเภทนี้มันโอเคแล้วก็แต่ว่าอีกอันหนึ่งไปเล่นแบบนี้เล่นแล้วมันว้าวอ่ะมันไม่เข้ากันอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ต้องดูให้ดีด้วย